สำหรับสมาชิก PlayStation Plus นะครับ ถ้าเอา User มาล็อกอินนะครับในเครื่อง Play 5 นะครับ จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็คือ The PS Plus Collection นะครับ จะได้เกมที่เขาแถมฟรีนะฮะให้เล่นบน Play 5 นะฮะประมาณ 30 เกมนะครับ เลยทีเดียวเชียว ถึงไหมเนี่ย อันนี้ 5 10 15 20 20 เกมนะครับ ไม่ถึง 30 นะครับ ซึ่งเป็นเกมของ Play 4 นะครับ พอเราเวลาเราจะใช้นะฮะ ให้กดรับนะฮะ มันจะมีให้กดเข้าไปรับ ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะฮะ เพราะว่าได้กดรับไปหมดแล้วนะฮะ หรือ อ้าวทำไมมันยังขึ้นเป็นให้ซื้อล่ะ พัดพี่หมดแล้วเหรอ
ดี